สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวยนะคะ คลิปนี้จะพามาขอโชคขอลาภกับผู้เพื่อน จะมี ธูปของทางช่องเฮาเองนะคะ แล้วก็ธูปที่ได้มาแต่ศาลแม่ฮันนี่ตั้งแต่คืนมือพระน้อยพุ่นนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่ได้ไปขอที่ศาลแม่ฮันนี่เป็นงวดแรกนะคะ ก็ได้หยิบปิงปองไปแล้วนะคะ ในพระน้อย มื้อนี้เป็นคืนพระใหญ่ค่ะท่านผู้ชม ได้เอามาใส่ขันหาไว้7 มื้อ 7 คืนนะคะ จะมาจุดในคืนพระใหญ่ให้ FC แฟนช่องเฮาได้พิจารณานะคะ ธูปในมื้อนี้จะมีเทิงธูปจากศาลแม่ฮันนี่และ ธูปที่ทั้งช่องเฮาได้เอา ไว้เสี่ยงทายนำนะคะท่านผู้ชม จะได้เป็นตัวใดแบบใดก็ไปรับชมนำกันเด้อค่ะ
วันนี้จะขอเสี่ยงทาย ธูปที่อยู่ในขันหานี่นะคะ ธูปที่ได้ เอามาแต่ ศาลแม่ฮันนี่นะคะ ก็คือธูป ดอกที่ เป็นรูป ของพญานาคนะคะ ธูปอีกดอกหนึ่ง คือธูปที่อยู่ในบ้านจะเป็นรูปของเทวดานะคะ มื้อนี้จะจุดทั้งสองดอกเลยนะคะ จุดธูปเสี่ยงทายในคืนวันพระใหญ่นะคะ เดี๋ยวดอกแรกจะจุดของ ศาลแม่ฮันนี่ก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ศาลแม่ฮันนี่เพิ่นจะเป็นรูป ของพญานาคนะคะ วันนี้จะจุดเลยขอโชคขอชัยขอบารมี นำคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์แล้วนะคะ เปิดโชคเปิดรับทรัพย์ ในวันพระใหญ่นะคะ แล้วก็ จุดธูปมื้อนี้นะคะ เพิ่นก็ให้เป็นตัวเลขแล้วค่ะท่านผู้ชม เห็นบ่คะ นี่คืออะไร นี่พี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ มื้อนี้เปิดโชครับทรัพย์เนาะค่ะในวันพระใหญ่เลยค่ะ หลังจากที่ ได้ ไป ขอโชคขอชัยนำศาลแม่ฮันนี่นะคะ เอาธูปมา เสี่ยงทายมาไว้ในขัน เทิงหิ้งพระครบ7 มื้อค่ะท่านผู้ชม ฮอดวันพระใหญ่พอดีนะคะ ก็ได้มาจุดมื้อนี้นะคะ พร้อมกับธูป ที่เสี่ยงทายของเทวดาในบ้านเฮาเนาะค่ะ ธูปดอกแรกที่จะจุดเป็น ธูปที่เอามาแต่ศาลแม่ฮันนี่นะคะ เดี๋ยวก็จะมาเบิ่งกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นตัวใดนะคะ หลังจากเอาไว้ในหิ้งพระ7 วันนะคะ ก็จะมาลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมว่างวดแรกที่จุดนะคะ เพิ่นจะให้โชคให้ชัยให้โชคให้หมาน แฟนช่องเฮาบ่เนาะค่ะสำหรับธูปที่เอามาแต่ศาลแม่ฮันนี่นะคะท่านผู้ชม สาธุสาธุเด้อ ขอตัวเลขที่ลูกได้จุดได้เสี่ยงทายในมื้อนี้ ให้เป็นตัวเลขโชคลาภแนวทางเด้อของหวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นี้นะคะ ตัวใดที่มันแม่นที่มันใช่ ก็ขอให้เห็นให้ชัดให้แจ้งอย่าปิดอย่าบังเลยค่ะเด้อสาธุสาธุสาธุนี่ค่ะท่านผู้ชม ธูป ที่ได้จุดบูชาพระนะคะ กะออกมาเป็นตัวเลขนำค่ะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เห็นงามคักเนาะพี่น้อง สวยคักสวยแน่เนาะค่ะบ่ทันได้จุดเลขธูปเพิ่นกะให้เห็นเป็นตัวเลขแล้วเนาะค่ะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ธูปที่เฮาจุดบูชาพระเนาะค่ะ ออกงอละง่องเป็นตัวเลขพี่น้อง เห็นเป็นตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะนี่ เดี๋ยวให้พ่อบ้านซอยเบิ่งนะคะ เห็นเป็นตัวใดพ่อ นี่ สวยมากเลย มึงเนี่ย จุดอยู่หิ้งพระวันพระใหญ่เนาะค่ะขอโชคขอชัยขอบารมีนำเพิ่นเนาะค่ะ ออกมาหลงของแล้วพี่น้อง นี่ข้างบนก็มีค่ะ ข้างบนก็เป็นตัวนี้ตัวเลข ข้างล่างก็เป็นตัวเลขมองกล้องอยู่นะคะ สวยคักสวยแน่ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้ พ่อบ้านซอยเบิง พ่อบ้านเห็นเป็นตัวไหนคะ เนี่ย ให้พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ งามคักอีหลีพี่น้อง ที่แน่ๆมองกล้องอันนี้คือเลข0เนาะพี่น้อง บ่0กับ6เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นมีขีดลงมาเนาะค่ะข้างบนนี่คือเลข4เนาะพี่น้อง เลข4เนาะค่ะหรือเลข7เนาะ งามคักเนาะค่ะ เดี๋ยวฐานรุ่นเลขธูป ที่มาจากศาลแม่ฮันนี่เด้อค่ะธูปดอกนี้นะคะ เดี๋ยวธูปดอกต่อไปนะคะ ที่จะจุดนะคะ วันนี้จะจุด2ธูปเลยนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมา ได้ขอ กับคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะคะ คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน บ้านในหม่องอยู่หม่องเซาเฮานี่นะคะ เพิ่นก็ให้จังๆพี่น้องเอ้ยแต่เอาบ่เป็นเนาะค่ะ บ่ได้ตัดเลน2ตัวนะคะงวดนี้มาทายให้รับชมรับฟังนำกันนะคะ สาธุสาธุเด้อหลวงที่เห็นอยู่องค์น้อยเนาะค่ะคือองค์ หลวงปู่ทวดเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่คือหลวงปู่ทวดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอโชคขอชัยเปิดโชคเปิดทรัพย์นะคะกับคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ธูปดอกนี้เป็นธูปเทวดานะคะ ที่ได้ ขอคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงชัยของหวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นี้ ตัวใดที่มันแมนมันใช่ให้เปิด ออกมาอย่าปิดอย่าบังเด้อสาธุสาธุสาธุขอบารมีนำคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เปิดโชคเปิดทรัพย์ให้ลูกและ แฟนช่องด้วยเถิดนะยาขอโชคขอลาภขอบารมี จง เกิดขึ้น อย่าปิดอย่าบังเด้ออัญญาสาธุสาธุสาธุคุณบุญเกิด ตัวเลขโชคลาภแนวทางตัวใดมันจะแม่นมันจะใช่ เลขท้ายรางวัลที่1ของหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่16พฤศจิกายน2566นี้ตัวใดมันแม่นมันใช่ ให้เปิดเผยให้เห็นให้ชัดให้แจ้งเด้อสาธุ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  มื้อนี้ก็จะจุดเลยนะคะ วันนี้จะจุด ทึ่ง เลขธูป ที่เอามาจากศาลแม่ฮันนี่แล้วก็เลข ที่ทางช่องเฮาได้ขอนะคะ กับคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาหม่องอยู่หม่องเศร้าเฮานี่นะคะท่านผู้ชม ว่าจะได้เป็นตัวใดแบบใดก็เห็นให้ชัดให้แจ้งเนาะค่ะ เลขที่มาจากศาลแม่ฮันนี่ตัวแรกนะคะ ก็เริ่มจะโผล่ออกมาเห็นแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวถามมาลุ้นกันนะคะ ตัวแรกนะคะ เป็นเลข3นะคะของศาลแม่ฮันนี่เป็นเลข3นะคะ เดี๋ยวถาลุ้นตัวต่อไปนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาลุ้นทั้งสองธูปเลยนะคะทั้งธูป เทวดาที่ อยู่ในภูมิเพื่อนเฮานะคะ แล้วก็ธูปที่ได้มาแต่ศาลแม่ฮันนี่นะคะ ได้มาตั้งแต่ วันพระน้อยที่ไป ขอมาแล้วเนาะค่ะแล้วก็เอาธูปมา ไว้ในขัน ครบ7 มื้อให้มันฮอดวันพระใหญ่เนาะค่ะพอฮอดวันพระใหญ่ก็ ขอโชคขอชัยขอบารมีนำคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวใดมันจะแม่นมันจะใช่ก็ขอให้ เห็นให้ชัดให้แจ้งเด้อสาธุสาธุสาธุอย่าปิดอย่าบังเด้อสาธุสาธุสาธุ ตัวใดมันแม่นมันใช่ของหวยรัฐบาลไทย เลขท้ายแล้ว3ตัวบนรางวัลที่1หรือว่าเป็น2ตัวล่าง ก็เปิดเผยออกมาให้เห็นให้ชัดให้แจ้งเด้ออย่าปิดอย่าบังเด้อสาธุสาธุสาธุ ออกมาแล้วค่ะ ตัวที่2เริ่มโผล่ออกมาแล้วเนาะค่ะ ของศาลแม่ฮันนี่นะคะ ตัวแรกเป็นเลข3นะคะ ตัวที่2คือเลข6นะคะเป็นเลข6นะคะ ธูปของ ภูมิเพื่อนนะคะ ตัวแรกออกมาแล้วเป็นเลข1นะคะ เดี๋ยวรอลุ้นตัวต่อไปนะคะ มื้อนี้ได้มาจุด แต่งขันหานะคะอยู่ ภูมิหม่องพักหม่องเซา ก็ขอบารมีขอโชคขอชัยนำคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โปรดประทานโชคประทานทรัพย์ ประทานตัวเลขโชคลาภที่มันจะแม่นมันจะใช่ของหวยรัฐบาลไทย เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งตัวใดมันแม่นมันใช่ ก็ออกมาชัดให้แจ้งเด้อปู่เด้อคุณพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็โปรดประทานโชคประทานทรัพย์ ให้แก่ลูกหลานด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวตอนนี้ก็ทาลุ่นโตต่อไปนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเริ่มเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ เลขธูปที่ได้มาแต่ศาลแม่ฮันนี่นะคะ ตัวแรกเป็นเลข3นะคะ ตัวที่สอง เป็นเลข6ตัวที่สาม เป็นเลข1นะคะ361นะคะ หรือ367นะคะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อสำหรับ เลขของธูปที่ได้มาแต่ศาลแม่ฮันนี่นะคะ หลังจากที่ บูชาไว้ในจาน ครบ7 มื้อพอดีนะคะ ก็ได้มาจุดในวันพระใหญ่นะคะท่านผู้ชม บูชามาแต่เอามาแต่มือวันพระน้อยค่ะ มาบูชาไว้ในขันหาเนาะค่ะท่านผู้ชม ครบ7 มื้อนะคะอันนี้ธูปฝั่ง ขวามือนี้ เป็นธูป พุ่ม เทวดาที่อยู่ในเฮือนในหม่องพักหม่องเศร้าเฮานี่นะคะตัวแรกเป็นเลข1ตัวที่สองเป็นเลข3นะคะท่านผู้ชม เริ่มมาตรงกัน2ตัวแล้วเนาะค่ะ ก็มาลุ้นต่อเนาะค่ะว่าตัวเลขจะออกมาตรงกันอีกบ่เนาะค่ะสำหรับ ตัวที่3เนาะค่ะ แล้วก็ ธูปที่เฮาได้จุดเนาะค่ะท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งซอยกันเนี่ยค่ะ เห็นคือจังเลข0ซ้อนกันเนาะค่ะ ตัวข้างในเหมือนเลข0แต่ว่าตัวข้างนอก คือจังเลข6ว่าบ่ค่ะ ตีได้ก็06ก็เป็นไปได้เนาะค่ะ เพิ่นขอดกันมองกล้องอยู่นะคะ หรือเห็นเป็นตัวไหน พ่อบ้านเห็นเป็นตัวไหนคะ แต่ว่าตัวน้อยๆข้างในคือจังเป็นเลข0หรือเลข8เนาะค่ะ เพิ่นซ้อนกันอยู่นะคะ เดี๋ยวส่องเบิ่งทางนี้ตู้ เห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะ งามอีหลีเนาะค่ะเลขก็ได้ ตัวที่สามเริ่มจะ ขึ้นไม้เห็นแล้วนะคะ สำหรับธูปอีก ชุดหนึ่งนะคะเหลืออีกตัวหนึ่งมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้เป็นตัวเดียวกันบ่นะคะสำหรับธูปอีกชุดหนึ่งนะคะ ค่ะท่านผู้ชม ธูปตัวที่สามออกมาแล้วค่ะ ตัวที่สามแดงจึงคืงเลยนะคะ เริ่มโผล่ให้เห็นแล้วค่ะตัวเลขตัวที่สามนะคะอันนี้ของพุ่ม เพื่อนมองอยู่มองเศร้าเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ เห็นคือจังเลขสี่เนาะค่ะ เพิ่นใหม่เพราะท่านสุดเนาะค่ะแต่ก็ ออกมาให้เห็นให้ชัดให้แจ้งแล้วนะคะ ลุ้นกันค่ะ ว่าแม่นเลขสี่หรือบอเนาะค่ะ โอ้ งามคักเนาะค่ะตัวเลขเนาะ อันนี้ที่เฮาเห็นอยู่นี่ คือแนวสิทธิ์น้ำมนต์เด้อค่ะเด้อของพระอาจารย์เนาะค่ะเพิ่นมา เจิม ลานให้เพิ่นก็มาสิทธิ์น้ำมนต์ให้เนาะค่ะเอาหลวงปู่ทวดมาไว้บูชานำเพิ่น เอามาให้บูชาเป็นสิริมงคลแก่ลานเฮาเนาะค่ะ เห็นชัดเห็นแจ้งแล้วค่ะท่านผู้ชม เลข ตัว ที่หนึ่งเป็นเลขหนึ่งตัวที่สองเป็นเลขสามนะคะ ตัวที่สามเป็นเลขสี่นะคะสำหรับ ธูปของพุ่มเพื่อนนะคะธูป ที่เป็นธูปเทวดานะคะ แล้วก็ ธูปชุดของแม่ฮันนี่นะคะ ตัวแรกเป็นเลขสาม ตัวที่สองเป็นเลขหกนะคะ ตัวที่สามเป็นเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เลขตรงกันอยู่นะคะ เลขตรงกันคือเลขสามกับเลขหนึ่งนะคะ พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อในงวดนี้ก็ได้นะคะ ถ้าผู้ใดที่มักที่ชอบนะคะ ก็ไปจัดซื้อจัดหาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไว้ได้เลยนะคะสำหรับเลขธูปของแม่ฮันนี่ที่ได้มาแต่ศาลแม่ฮันนี่แล้วก็เลขธูปภูมิเพื่อนเฮานะคะ ขอจงเกิดโชคบังเกิดชับ จงเป็นของ แฟนช่องเฮาทุกๆคนเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังนะคะขอให้ทุกท่าน มีโชคมีชัยโชคโชคมันมัน ในงวดวันที่16พฤศจิกายน2566นี้กันสุขุสุขคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ